200 200แค่นี้พอไหมหนู
ฮะ แล้วทำไมลุงถึงได้สั่งอาหารเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ลุงหิวมากอะลุงเลยไม่ได้ดูราคา ให้ลุงไปล้างจานแทนได้ไหม หรือว่าเช็ดกระจกก็ได้
เออไม่ต้องหรอกค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูเอาเงินที่หนูได้ทิปอะจ่ายให้ลุงก่อนนะคะ
มันจะดีเหรอ ให้ลุงไปล้างจานดีกว่านะ
ถ้าหัวหน้าหนูรู้เข้าอ่ะเป็นเรื่องใหญ่แน่เลยค่ะ หนูจ่ายให้ก่อนนะคะ
ลุงขอโทษจริงๆ สักวันลุงจะกลับมาเอาเงินคืนให้หนูนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูทำงานที่เนี่ย หนูก็ได้ทิปเรื่อยๆ แต่ลุงอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ ถ้าลุงเจอคนอื่นที่ไม่ใช่หนูอ่ะจะแย่เอานะคะ
ขอบคุณหนูมาก ลุงไม่เคยอิ่มแบบนี้ มานานจนจำไม่ได้แล้วอะ
คุยอะไรกับลูกค้าตั้งนาน
เออคือ ลูกค้าชื่นชมรสชาติของอาหารที่เนี่ยค่ะ
ดี สนิทสนมกับลูกค้าดีนี่ แล้วปล่อยให้ฉันเคลียร์เอกสารคนเดียวเนี่ยนะ
เออขอโทษค่ะ ฉันจะรีบไปช่วยทำเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไม่ต้อง เอาเงินมา แล้วก็เอาขยะในครัวไปทิ้งให้เรียบร้อย ทำความสะอาดบ่อไขมันด้วย อย่าให้ชุดเปื้อนล่ะ เพราะเดี๋ยวเธอต้องออกไปรับออเดอร์ลูกค้าอีก
เออแต่ นั่นมันไม่ใช่หน้าที่ฉันนะคะ แล้วมันก็ใช้เวลานานมากด้วยอ่ะ เดี๋ยวฉันไปบอกแม่บ้านมาทำดีกว่านะคะ
ไม่ ต้องเป็นเธอเท่านั้น เอาเวลาที่เถียงฉันเนี่ย รีบไปทำงานดีกว่าไหม
ค่ะ
มีแต่เหรียญ เน่ ใครให้เข้ามา
น้องพนักงานผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหมครับ
ฉันถามว่าใครให้เข้ามามิทราบ
นี่คุณ
ไม่เป็นไรลูก คือผมมานั่งทานอาหารร้านนี้วันนั้นนะฮะอร่อยมาก ผมเลยพาลูกผมมาอยากให้ลูกผมได้ทานบ้าง
มีจ่ายเหรอ สภาพเนี่ย น่าจะเอาเงินไปรักษาตัวเองมากกว่ามั้ง แก่จะลงอยู่ละ
ปากหมา พ่อคะ เราไปกินกันที่อื่นเถอะค่ะ
แต่พ่อตั้งใจมากินที่นี่นะ พ่ออยากเจอน้องพนักงานคนนั้นอะ
มาหามันทำไม เป็นญาติมันเหรอ เว้ย น่ารำคาญว่ะ
ดาว ดาว ดาว
เอ้าคุณลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่หนู วันนี้ลุงพาลูกสาวลุงมากินข้าวด้วยนะ
นี่ นางดาว นี่ญาติแกเหรอ
เออไม่ใช่ค่ะ คุณลุงเขาเคยมาทานอาหารที่ร้านนะคะ
สภาพแบบเนี้ย มีเงินจ่ายเหรอ รีบไล่มันออกไปจากร้านได้แล้วไป สกปรก
พวกเรายังไม่ได้ทำอะไรสกปรกเลยนะครับ
แค่พวกแกเหยียบเข้ามาในร้านฉันเนี่ย มันก็สกปรกเลยย่ะ
คุณลุงคะ วันนี้หนูไม่มีเงินจ่ายให้คุณลุงนะคะ
วันนี้หนูไม่ต้องจ่าย วันนี้ลุงมีตังค์ อ่ะ ลุงเอาตังค์มาคืนหนู
โห ทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะคะ
ไม่เยอะหรอก
เออ
พ่อฉันถูกใจงานบริการของเธอน่ะรับไว้เถอะ
โอ๊ย ที่แท้คุณลุงก็เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองนี่เองอะ เอ๊ะกลับขออภัยนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้เสียมารยาทไปหน่อย งั้นเดี๋ยวเอ๊ะขอรับแทนไว้นะคะ
เงินผมมันสกปรก คงไม่เหมาะกับคุณหรอกครับ
บอสคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะเอ เอ้าลุงตุ๋ยคุณซินสวัสดีครับ นิดรู้จักกันแล้วเหรอครับ
ไม่อยากรู้จักหรอก และไม่อยากอยู่ใกล้ด้วย
นี่ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
บอสรู้จักคุณลุงด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ก็คนที่ผมบอกไง ว่าจะมาเซ้งร้านต่อจากผมอะ
ฮะ คุณลุงคือคนที่จะมาเซ้งร้านต่อคุณป๊อป
ใช่ อาตุ๋ยแกเป็นคนเซ้ง แล้วก็ให้คุณซินเข้ามาบริหาร ต่อไปเนี่ย เธอต้องร่วมงานกับคุณซินนะ คุณซินครับ เอเขาก็ทำงานที่นี่มานาน ถ้าคุณซินมีอะไรเนี่ย ก็ให้เอเขาแนะนำได้เลยนะครับ
ฉันว่าไม่จำเป็นหรอกค่ะ คนที่มีทัศนคติลบๆแบบเนี้ย ฉันไม่ขอร่วมงานด้วย
เอ มีอะไรจะอธิบายไหม
คือเอเสียมารยาทกับคุณลุงแล้วก็คุณซินนะคะ คุณลุงคุณซินคะ เอขอกราบอภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เสียมารยาทไป เอรู้สึกผิดจริงๆค่ะ
ผมไม่โกรธคุณหรอกนะ แต่ผมว่าคุณนะ ไม่เข้าใจคำว่าบริการ น้องคนนี้ต่างหาก ที่มีใจรักในบริการ อ่ะรับไว้สิ
เออจะดีเหรอคะ
รับไว้เถอะ พ่อฉันอ่ะถูกใจเธอมาก แล้วอีกหน่อยอ่ะ เธอก็ต้องมาช่วยฉันบริหารร้านนี้ด้วย
ค่ะ นะคะ
ผมต้องขอโทษลุงตุ๋ยแล้วก็คุณซินด้วยนะครับ ที่คนของผมเสียมารยาท
อย่าไปสนใจอะไรเลยคุณป๊อป เราไปคุยเรื่องสัญญาของเราดีกว่า
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ